สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ด มือสองนะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทยนะหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะใครกำลังหารถมือสองอยู่นะครับนะสำหรับโดยเฉพาะที่เป็นตัว Camry นะฮะ Toyota Camry นะครับนะที่นี่มีเยอะมากๆพี่นะฮะนี่คือส่วนหนึ่งนะนะครับส่วนหนึ่งในสต็อกของผมจะมีประมาณอยู่ สามสิบ กว่าคันนะ สามสิบถึงสี่สิบ คันเลยนะใครกำลังมองหา Camry อยู่นะครับพี่มาถูกที่แล้วนะครับมาถูกช่องแล้วด้วยนะนะมาซื้อกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับนะผู้จัดการฝ่ายขาย แล้วก็รีวิวเฉพาะตัว Camry กับ Accord ล้วนๆเลยพี่นะสองรุ่นนี้นะครับนะมาดูที่นี่ก่อนโอเค เดี๋ยววันนี้นะมาอัปเดตสต็อกให้นะสำหรับตัว Camry ที่จอดอยู่นี่นะครับจำนวน เจ็ด คันนะฮะอันนี้คือสลับกันบ้างแล้วนะนะครับมีมีขายออกมีปล่อยออกกันบ้างแล้วนะสำหรับเดือนนี้น่าจะประมาณเกือบสิบ คันแล้วครับสำหรับตัว Camry นะนะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยที่ยังยังเชื่อเชื่อถือนะครับกับบริษัทเพชรยนต์นะครับสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูคันแรกนะครับนะของผมจะมีอยู่ตั้งแต่ตัว ตัวก่อน Minor Change และและตัว Minor Change มีนะนะครับ สองจุดศูนย์ สองจุดห้า Hybrid ตัวท็อปมีอยู่ที่นี่นะครับ สองจุดห้า G วันก่อนปล่อยไปแล้วนะครับนะปล่อยไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วคันนั้นนะลูกค้าอนุมัติผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูคันแรกกันก่อนนะนะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับตัวนี้ท็อปสุดสุดตารางพี่สำหรับสาย Camry นะนะครับคันนี้รถหน่วยงานรถผู้บริหารนะครับ จริงๆสีนี้เนี่ยผมมีอยู่สองคันนะฮะที่เป็นสีดำนะฮะนะครับแต่คันนึงอ่ะคือสีดำเหลือบม่วงนะฮะ Burning Black นะคันนั้นนะภายในยังเบาะสีเบจแต่คันนี้เป็นสีดำภายในเบาะสีดำนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการครับหนึ่งสามหกหนึ่งสวยจัดคันนี้ออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้านะฮะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะและเป็นสีดำนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะไฟเลี้ยวไฟขอทางมีมาให้นะฮะแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะ Adaptive Cruise Control นะนะครับเอ่อ Blind Spot Monitor Traction Control หรือ Cross Traffic Alert นะครับนะมีมาให้ ค่อนข้างครบถ้วนพี่นะครับนี่ ภายในสวยมากนะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ท็อปท็อปของ Camry นะตัวนี้เลย เบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็แผ่นเพลทพี่นะจูนนะฮะมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ ขอบม่วงเลยพี่สำหรับแผ่นเพลทนะนะครับนี่ภายในสวยตัวเครื่องเสียงแปดขนาดหน้าจอแปดนิ้วนะฮะได้เป็นตัวของ เจ บี แอล ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญพี่ ด้านหลังนะสำหรับตัว Camry ตัวท็อปนะฮะต้องได้อย่างนี้นะฮะนี่ มีแผงควบคุมนะครับในควบคุมในเรื่องของเบาะสามารถปรับเอนได้นะฮะนะครับแล้วก็แอร์นะครับคันนี้ได้แอร์สามโซนนะนะครับด้านหน้าสองด้านหลังหนึ่งสามารถปรับอุณหภูมิของแอร์ได้นะครับแล้วก็ปรับตัวม่านหลังไฟฟ้าได้นะครับและปรับในเรื่องของ Entertainment ด้านหน้านะครับคันนี้เนี่ยนะครับใครนั่งหลังคือไม่ต้องรบกวน driver เลยนะฮะไม่ต้องรบกวนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะเอยนะครับหรือเครื่องเสียงนะหรืออุณหภูมิแอร์หรือความสว่างด้านหลังนะฮะมันก็สามารถปรับได้เลยนะฮะเป็นรถที่เอาใจผู้บริหารสุดๆนะเอาใจคนนั่งหลังแล้วกันนะฮะคันนี้พี่ยนต์ขายอยู่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มที่นะครับนี่คันนี้ได้เป็นสีดำนะฮะแม็กสิบเจ็ดนะท็อปสุดสุดตารางเลยครับคันนี้นะครับสวยจัดแอร์แบ็กเก้าใบนะฮะ นะครับแอร์แบ็กเก้าใบ นี่ภายในสวยนะเบาะอยู่ในสภาพเดิมนะครับ นะปีกเบาะสวย นะเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะฮะนะครับ มาคันนี้คันแรกนะนะครับหลังคาสลูปด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ นี่เนี่ยประมาณนี้นะสำหรับคันแรกนะครับคันที่สองในโฉมของ Minor Change นะฮะได้เป็นตัวสปอร์ตนะฮะ สองจุดห้า สปอร์ตนะฮะปี สองพัน ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะฮะยี่สิบเอ็ดแต่เป็นยี่สิบเอ็ดปลายปีนะฮะนะครับยี่สิบเอ็ดปลายปีพี่ยี่สิบเอ็ดของ December นะนะครับนี่สวยเลยเอ่อเหมือนได้รถปียี่สิบสองแต่ราคายังอยู่ปียี่สิบเอ็ดนะนะครับพอเป็น Minor Change แล้วเนี่ยนะครับโฉมเริ่มต้นนะฮะจะเป็นตัว สองจุดห้า สปอร์ตนะฮะนะครับตัดตัว สองจุดศูนย์ ออกหมดเลยนะสำหรับตัว Minor Change นะครับจากตัว สองจุดศูนย์ นะครับก่อน Minor Change นะนะครับปี สิบเก้า ตัวนั้นเนี่ยราคาตัวเริ่มต้นออกห้างอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ พอมันเป็นตัว Minor Change นะครับตัด สองจุดศูนย์ ตัวนั้นออกไปเริ่มต้นด้วยตัว สองจุดห้า Sport นะฮะปรับราคาเพิ่มมาสองร้อยเอ่อปรับราคาเพิ่มมาเป็น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เพิ่มมา สามหมื่น บาทพี่แต่ที่พี่ได้เครื่อง สองจุดห้า นะครับสองได้แรงม้าเพิ่มมา สองร้อยเก้า แรงม้าจาก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะสามพี่ได้แม็กสิบเจ็ดนะฮะโอ้โหสวยจัดจริงๆคันนี้ได้ท่อคู่เลยนะสองร้อยเก้าแรงม้าสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะฮะ เหมือนปรับเป็นตัว สองจุดห้า จี ขึ้นมานะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ นะฮะภายในสวยเบาะหนังนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบให้เหมือนเดิมนะครับนะแต่ไม่มีซันรูฟให้นะครับ บางคนถ้าไม่ชอบซันรูฟนะซันซันรูฟนะครับก็รุ่นนี้เลยพี่ นะฮะเน้นขับสนุกไว้ก่อนนะนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะเออผมเคยเห็นค่าเฉลี่ยนะตอนขับมาจากสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะฮะนั่นคือสาขาหนึ่งของเพชรยนต์นะครับขับมาที่นี่เนี่ยนะฮะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรนะเครื่อง สองจุดห้า ลิตรนะครับค่าเฉลี่ยอยู่สองเอ่อ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรพี่นะฮะ สวยจัดเลยนะแล้วก็ประหยัดด้วยนะ พี่ดู แอร์แบ็กเจ็ดใบนะฮะ แจ้งเตือนก่อนการชนไม่มีให้นะบอลรุ่นนี้นะครับจะมีท็อปกว่านี้ให้นะแต่ในเรื่องของพื้นฐานนะมีให้นะครับผม blind spot monitor traction control เรื่องของ traffic alert นะครับมีมาให้นะได้แม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับโลโก้ตรงนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะ นะครับเป็นรถหน่วยงานนะฮะติดเพิ่มเติมมานะนะครับสวยๆแค่นั้นเอง นะครับ โอเค คันต่อมา สองจุดศูนย์ นะครับมี สองจุดศูนย์ สองคัน สามคัน สี่คัน มาต่อกันในส่วนของคันที่สองคันที่สามนะครับนะคันนี้นะเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะฮะคันนี้ได้เป็นสีขาวนะทะเบียน เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ครับนะเป็น สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ ครับผมเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนกว่า หกพัน โลนะข้ามแสนโลมาแค่ หกพัน แค่นั้นเองนะครับรถสวยมากพี่รถหน่วยงานปลดประจำการนะคันนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ทะเบียนสวยด้วยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมกระจกเดิมนะติดฟิล์มเรียบร้อยครับแม็กสิบหก นิ้วนะสำหรับตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ กระจกบานหน้าเดิมนะฮะนะครับโตโยต้านะภายในเป็นสีดำครับผมเพิ่งติดฟิล์มมาให้นะนะครับเพิ่งติดฟิล์มมาให้เลยคันนี้อ่ะผมให้ดูนะกระดาษทิชชู่ยังอยู่เลยนะนี่นะฮะสวยคันนี้นะครับหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะนะครับ สองจุดศูนย์ เอ่อเน้นใช้งานเป็นทุกวันได้เลยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้ สิบสี่ โลลิตรนะครับมีให้เห็นนะ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรนะผมเห็นค่าเฉลี่ยแล้วด้วยนะครับเบาะสวยมากคันนี้นี่นะฮะดูแผ่นเพจครับผม September ครับปี สองพันยี่สิบ นะนี่ นะแผงประตูสวยนะติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับแล้วก็ด้านหลังครับนี่ นะคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับนะรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ครับเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มสำหรับสีขาวคนนี้นะนะครับแคปเอ่อแคปรูปไว้เลยนะพี่นะนะครับแคปทะเบียนไว้เลยแล้วก็ติดต่อหาผมนะศูนย์เก้าสาม สองหกเก้า เก้าแปดเก้าแปดแล้วก็ช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับ เอส ไอ หกหก บี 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 ครับ นี่แผงประตูสวยมากกระจกขึ้นลงเนี่ยฮะ นะเป็นออโต้นะทั้งสี่บานเลยนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหกพันโลพี่นะครับไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ชมนะนะครับปีกเบาะสวย นะสเก็ตเพจสวยนะฮะเลื่อนนิดหน่อยนะนะครับให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าครับ นะพอตัวพี่นะเน้นใช้งานนะนะครับอีกคันหนึ่งสีขาวเหมือนกันคันนี้นะนะครับ รถหน่วยงานผมจำการหน่อยฮะกระจกบานหน้าเดิมเหมือนกันนะโตโยต้าครับสองศูนย์หกหกครับ นะแม็กสิบหกเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะปียี่สิบนะเลขไมล์แสนสี่เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะแต่คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแสนสี่แล้วไงนะนะครับภายในสวยกว่ารถหลักหมื่นอีกนะ แผงประตูนะฮะ นี่กระจกลงออโต้นะฮะพี่ดูปีกเบาะเลยกัน นี่ไมล์แสนสี่นะแต่พี่ดูปีกเบาะนะนะฮะสวยจัดเบาะไม่มีช้ำนะพวงมาลัยสวยนะครับหัวเกียร์ พี่ไมล์แสนสี่หัวเกียร์แบบนี้เหรอนะฮะ โอ้โหเจ้าของดูแลดีอย่างดีนะ นะครับรถหน่วยงานนะฮะแต่เจ้าของดูแลดีนะเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับ ได้ราคาถูกด้วยนะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ นะตามปีครับพี่ตามปีตามคุณภาพนะตามเลขไมล์ด้วยนะนะครับเลขไมล์ศูนย์เลขไมล์สูงนะใช่ว่าจะจะลดช้ำตลอดนะไม่ใช่นะนะครับบางคันก็ดูแลดีนะอย่างคันนี้นะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทปียี่สิบนะเลขไมล์แสนสี่ นะครับราคาดีอยู่ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสามนะ นะครับสองศูนย์หกหกพี่แคปหน้าจอไว้เลยอีกคันหนึ่งสีบรอนซ์ครับสามสาม ที เจ็ดคันนี้รถเพิ่งเข้าเหมือนกัน สองจุดศูนย์ นะฮะ สองจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันฮะเลขไมล์แสนสี่คันนี้ก็เหมือนกันพี่เปรียบเทียบกันได้เลยนะนะครับแสนสี่แล้วไงนะนะครับพี่ดูปีกเบาะ พี่ดูสภาพปีกเบาะนะนี่โอ้โห ให้ดูชัดๆใกล้ๆนะเบาะไม่มียับนะนะครับมียับนิดนึงนะฮะตามการใช้งานนะฮะแต่ได้หนังเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ดัดทรงไม่ได้ทำทรงมา เลขไมล์แสนสี่แท้นะครับ Blind Spot Monitor Traction Control เลยก็ Traffic Alert นะครับมีให้นะครับ สีบรอนซ์เนี่ยนี่ผมกำลังไล่รถที่จอดอยู่ที่สาขาเอ่อ เสรีไทยหกสิบแปดนะ นะครับ สวยมากนะหน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไฟท้ายเดิม ผมเคยลงไว้ในช่องเลยนะคันนี้นะครับ ถัดมานี่รถผู้บริหารแบงค์นะอีกหนึ่งคันสีดำ คันนี้รถผู้บริหารแบงค์กรุงไทยนะฮะ แม็กสิบหก ยางสิบหกนะฮะดูภายในหน่อย ปึ๊บนี่ แผงประตู สภาพเดิมสวยนะพวงมาลัยสวย เลขไมล์แสนสามพี่ นะครับแสนสามแต่พี่ดูปีกเบาะ ช้ำไม่ช้ำมาดูตรงนี้พี่เนี่ย หนังเดิมนะครับนะเทียบกันที่หนังเดิมนะได้หนังเดิมได้เดิมนะครับ นี่ได้มีเป็นขุยอยู่บ้างนะฮะตามการใช้งานนะผมบอกเลยตามการใช้งานนะครับแป้นเบรกข้างในนะ แสนสามมีสึกสึกขอบขอบนะฮะถือว่าตรงนะ ถือว่าตรงการใช้งาน นะฮะถ้าแสนสามแล้วไม่ยังลึกอยู่นะแสดงว่าไม่ใช่ <laughs> ผมว่าไม่ใช่นะแต่นี่มีสึกมีลึกอยู่บ้างนะครับหัวเกียร์พี่ดู นี่หัวเกียร์นะนะครับมีสะเก็ดมีถลอกบ้างนะฮะไมล์แสนสามพี่นะฮะแต่ปีกเบาะสวยหนังเดิม เนี่ยคันนี้ลูกค้าคือมันมันมัน มันรู้ถึงการใช้งานของแต่ละคนนะนะครับว่าใช้งานดีใช้งานเอ่อไม่ถนอมหรือว่า มีการดูแลรักษาอย่างดีนะครับข้างหลังปีกเบาะ พี่ดูเบาะไม่ยับเลยนะนะครับมันเป็นรถหน่วยงานของของผู้บริหารนะครับที่ขับคนเดียวนะ นะครับรถขับคนเดียวพี่ เนี่ยไม่มีคนนั่งหลังไม่มีคนขับให้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับปียี่สิบเอ็ดโอ้คันนี้ได้ปีใหม่เลย เนี่ยได้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะนะครับสีดำนะฮะรถผู้บริหารแบงค์นะฮะปีแปดสองแปดหกนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลย คันสุดท้าย สามศูนย์เจ็ดสองครับคันนี้รถเพิ่งเข้าเหมือนกันนะ ได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะ นี่ สีบรอนซ์ปีมาดูครับปีสองพันสิบเก้าพี่ เลขไมล์แสนหนึ่งนะปีสิบเก้าเลขไมล์แสนหนึ่งกระจกเดิมติดฟิล์มเรียบร้อยเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะฮะแม็กสิบหกเหมือนกันนะนะครับดูปีกเบาะ มีผ่านการใช้งานยับนิดนึงนะ นะแสนกว่านะพี่นะนะครับเลขไมล์แสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเมื่อกี้เลขไมล์แสนสามยังไม่ยับเลยพี่ <laughs> อยู่ที่คนไงอยู่ที่คนใช้ครับผม นะอยู่ที่คนใช้เบาะฝั่งนี้นี่ ตามสภาพการใช้งานนะนะครับมีผ่านการใช้งานบ้างนะฮะตามปกติครับผม นะแต่ใครจะดูแลรักษาได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะฮะใครจะใส่ใจในการขึ้นลงเบาะได้ดีกว่านะครับ รถมาที่ที่เดียวกัน นะฮะ มาที่เดียวกันคือป้ายแดงเหมือนกันนะนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยการดูแลรักษาต้องต้องดีนะนะฮะการดูแลรักษาต้องดี นะเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะนะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพี่ นะฮะหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทสำหรับปีสิบเก้านะครับคันนี้นะครับสรุปแล้วที่นี่นะมีจอดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสองจุดศูนย์มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคันนะฮะสองจุดศูนย์มีห้าคันแล้วก็ สองจุดห้า Sport นะฮะ Minor Change มีอยู่หนึ่งคันนะนะครับดูยังไงว่าเป็น Minor Change พี่ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ถ้าข้างนอกนะ ข้างนอกมันจะมีคิ้วตรงนี้ นะครับเบื้องต้นเลย นะตรงคิ้วตรงนี้นะนะครับตัวเริ่มต้นจะไม่เงานะจะไม่ใช่โครเมียมนะครับมาดูตัวก่อน ก่อน minor change นี่ตัวแรกจะไม่มีนะ จะไม่มีคิ้วครับนะแล้วถ้าเห็นคิ้วก็คือสังเกตได้เลยนี่ มันจะคมมันจะเงากว่านะ มันจะคล้ายๆหนวดนะ บอกได้เลยเป็นตัว minor change นะครับแล้วก็ได้แม็กสิบเจ็ดตัวเริ่มต้น นะครับในขณะที่ สองศูนย์ ได้แม็กสิบหกนะนะครับคันนี้ได้แม็กสิบเจ็ดมานะครับแล้วก็โคมไฟหน้าจะไม่เหมือน นะฮะโคมไฟหน้าจะไม่เหมือนกันพี่นะไฟหน้า นี่ดูสังเกตนะปึ๊บ ไฟหน้าจะไม่เหมือน นะก่อน minor change จะแบ่งช่องนะครับ ตรงนี้ นะเหมือนมี แอล อี ดี รวมกันไปเลยนะนะครับไม่ได้แบ่ง นะนี่รถสวยต้องที่นี่ครับบริษัทเพชรยนต์นะมาดูรถกันได้นะนะครับแล้วก็นอกจากนี้ผมจะมี Minor Change เข้ามาใหม่นะฮะที่เป็นตัวไฮบริดนะครับแล้วก็คันใหม่สีขาวเมื่อวานที่ลงไปแล้วนะครับตัวไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปนะฮะนะครับปี สองพันยี่สิบ คันนั้น แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะสนใจก็ให้ไวแล้วกันนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นช่องนี้ด้วยนะสำหรับใครที่กำลังมองหา Camry อยู่นะครับนะมาดูได้ที่นี่นะ นะครับโอเคลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ